โดนแล้วโดนแล้ว นี่ คิดเดี๋ยวผมกินนี่อ่ะ โอ้ยโดนแล้วพี่ โอ้ย โอ้ย
By Aof like.
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนี่ยวันนี้มาพบมาเจอกันแล้วครับ อันนี้ทริปแรกของปีเลยฮะปี65โอ้โหผ่านมาเป็นเกินเดือนแล้วท่านผู้ชม โอเคครับนัดกับโปรเก่งกันเดี๋ยวไปแอลอางแม่สารนะครับอ่างเก็บน้ำแม่สารใกล้ๆบ้าน โปรเก่งทำโอเลยบ่ค่อยได้ออกทริปตัวใดนะครับ วันนี้ปอวันที่16แล้วเนาะไม่เลย16โอเคนะครับทริปแรกของปี65นะครับทริปนี้ จะเป็นจะได้เราก็ต้องไปติดตามชมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ 11:30 นะครับเกือบเที่ยงละ ไปครับท่านผู้ชมลุยกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาติดตามชมด้วยนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปลุย ตึกขนาด ทางขึ้นครับผมท่านผู้ชม ก็ยังลำบากเหมือนเดิม
สดกันหลายกันนี่แม่
ทางขึ้นลำบากหน่อยนะครับท่านผู้ชม รถเก๋งนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
มาได้ได้ เยี่ยมรับส่งมาเลยหาไปบ้านเขาจักกัน
นี่ทางเข้าเดิมนะครับเขาปิดประตูไว้นะครับท่านผู้ชมเข้ามาได้ครับ เราต้องขึ้นทางหลังเมื่อกี้ ทางลุกลังยากๆเมื่อกี้ครับ นี่นะฮะเอามาถึงแล้ว ถึงแล้ว
รถห้อยประมาณแล้วก็
ถึงแล้ว
แหมมันหลอกไว้ มันก็เข้าไปในหมด
อยู่ในก้า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงแล้วฮะ สภาพไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเรือลงกันก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยท่านผู้ชม
มาลงอ่ะข้างเนี่ย
ได้ก่อน ลำบากอ่ะ
ลงหลวดนี่ไง
ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาเรือลงก่อนนะครับสภาพไม้โอเคครับท่านผู้ชมไปลุย
ต้องรอผลของงานครับ ว่ามันจะไล่หรือไม่ไล่ <laughs> ไอ้ไล่หมออึ่งเข่าวะ
ฮะ
เนี่ยไล่หมดเลย
ระวังมีดนะ ขึ้นมาเลย
เยี่ยมมีดนะ ขึ้นมันท่านเห็นนี่ หายเปลี่ยนไปดำเลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจ อันนี้เนี่ย
อันนี้ยังไม่
นั่งพักหน่อย ตักไปเบื่อวันค่ำทุกคืน
โดนแล้วโดนแล้ว เอ้ย ปลาลินน่ะ
มายัง
เออปลาลินพี่
นี่นะ
เดี๋ยว ว่าแล้ว โอ้
สงสัยหิวมานาน
พอไหม
ได้อยู่ ได้อยู่
เออรู้พอดี
แต่หัวไม่คุยหน่อย
มาแล้วครับไอช่อน ว้าวตัวแรกครับผม สุดยอด
ติดว่ะ
ติด
แต่มันตัวมันไงมันกลับใครนี่แหละ
เนี่ยกันปากปีกก็เยอะ
เบ็ด ตอนเดียวก็เอาไปยากหน่อย
เนี่ยใส่เรือไป
สะดุ้งเนาะ มันนิ่งสะดุ้ง
เขาจุปนี้สะดุ้งให้ปลาชะโดใหญ่เข้ามาเลย ว่างโดนห่างกุดแล้วก็
นี่เปลี่ยนไหมอะ เออติดนี่ ติดนี่ ติดในหูจริงนี่อ่ะโอ้
นี่ โอ้
เอาใส่ดิ้ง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  เจอคุณแน่ หน่อยหูจักการแห่ อย่างนะ ว่าไป ปรุงไปกาบเก้าน้ำให้วะ ไอ้เบ็ดหลังนี่ให้นะ เด้อเด้อ
เออ โอ้ป่าฮะ ถั่วก็งามผักก็งาม เพิ่นก็มาปลูกผักปลูกไม้แปลงไร่แปลงสวนนี่จ้ะ ใส่ นั่นน่ะ โดนเหรอ
เดี๋ยว
เอ๊ะใกล้แล้วพี่ผมว่า
นี่อัน
ผมขอพ่อพี่ใส่คอแล้วใส่คอตัดเหยื่อแล้ว โอ้ยมันไปครบทะลุอย่างนั้นเนี่ย มันครบทะลุคอเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย โอ้โหผมโดนเนี่ย
นั่นน่ะ แค่นี้นะ ให้ผมเข้าใจนะแต่เก่าเรื่องมันเนี่ยวันเนี่ยมัน นี่นะครับเบี้ยหลังเนี่ย ไม่ได้ถอดตลาดละ
คือ
โอเคกลับไป
นั่นแหละ
โอ้โห เอา ห่วย ห่วย ได้ตัวสัก2-3 กิโลโชว์ผมออกไปกันไม่เอาไง โหลดมาใส่สกูกำเนาะ
โอ้ยโดนแล้วพี่
โอ้ย โอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โดนเลย
เอาเยอะเอาหน่อย
พี่ไทย
ฮะ
พี่ไทย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเบาๆเบาๆ ใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆ
ติดให้เขา
ใจเย็นใจเย็น เบาๆเบาๆ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ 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 เอ้ย
เฮ้ย ปลดล็อกแงว
เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
เอาดีๆ เอาไปให้มันได้ว่าหรือเปล่า เดี๋ยวมันวิดลงหน่อย
โอ้ย
มันกินยังไงวะ
แม่งอย่างติดมาน่ะ สลิงปุดแล้วกัน พี่เดี๋ยว
ตัดเลยบ่ ตัดเลยเอาไป นี่ ปล่อยให้มันอยู่ในหั้นน่ะ เอาไปออกบ้านหมด หมดได้บ่ โอ้ นี่เหลือแค่ เหลือแค่
เออ กีบ
เริ่มดีใจแล้ว เยียนี่ดีใจอยู่ กำเยีย หูดีๆ หูดีๆ
พี่เดี๋ยว โอ้ 10
ฮะ
ประมาณ 5 โล
ล่ำห้า เจ้า ไอ้กะ
โอ้ย จ้า
ไม่เอาใส่อย่างดี
ใส่หลังฮะ ใส่หลังฮะ
เนี่ย ตัดมันออกก่อน
เอาวางไว้ก่อน สุดยอดครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม โทฟี่แรกของปีครับ ฝนตกครับตอนนี้ โอ้ นี่พี่ ใส่ด้วยกันนี่ ใส่กลางนี่ โอเคครับ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บกล้องแล้วนะท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ ไป โอเคครับท่านผู้ชม ฝนหยุดแล้วครับ เปียะหมด หัวล้อมจอ <laughs>
ไข่เปียะหมด
โอ้โห เอาลุงเก่งก่อน เอาลุงเก่ง
ไข่เปียะหมด
โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เข้านาฬิกา โอ้ 5 โมงเกิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ขี่เรือออกไปแล้วหื้อโปรเก่งตีนะครับ เพราะว่าโปรเก่งยังบ่โดนสักตั๋วเลยตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้โปรเก่งตีเดี๋ยวเราจะถ่ายโปรเก่งไปเรื่อยๆดูท่าทีฝนก็ยังจะตกอยู่นะครับเพราะว่ามันมืดๆอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมสุดยอดครับเปิดโทฟี่แห่งปีแล้วเยี่ยมใกล้จะมืดแล้วครับตอนนี้ประมาณเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วครับเดี๋ยวก็จะมืดแล้วเฮ้ยเฮ้ยตีต่อ
เอ๊ะ
ฮะ
คุ้มโดน
เอ้ยซ้ำไหมไหลนะฮะทริปแรกก็ได้เฮนะครับแต่โปรเก่งยังผมได้เฮนะครับ
ยังเลยครับเครียดอยู่เนี่ยกิ่วจนหมดมือ
โปรเก่งยังผมได้เปิดหัวเลยครับปีนี้
<laughs> อยากปุดกับเขาเหลือเกิน
โปรเก่งเปิดมางามเนอะเปิดลุดเปิดปุ๊ดเนี่ยว่า
ช้ำใจ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มันจะมืดแล้วครับกล้องหน้าแจ้งหน่อยเนี่ยเดี๋ยวให้โปรเก่งตีไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะถึงรถแล้วท่านผู้ชมโปรเก่งยังไม่ได้สักตัวเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถกันเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ถึงฝั่งละเดี๋ยวเก็บของเก็บอย่างขึ้นรถกันก่อนนะครับดูป่าครับท่านผู้ชมนี่ยักษ์ใหญ่ของเราหนึ่งไอช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ชะโดป๊อกสองนะครับช่อนนี่ช่อนเอันนี้เป็นชะโดป๊อกนะครับนี่แอบอยู่หลังนี่แอบตัวหนึ่ง <laughs> นี่โอ้โหสุดยอดโอเก่งได้สักตัว
ตัวครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเอาเรือขึ้นกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันในรถดีกว่าโอเคนี่มันจะมืดละโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วครับตอนนี้มืดเลย <laughs> ดูมืดตึ๊บ <laughs> นี่ก็สุดยอดเลยครับเปิดทริปแรกของปีโปเก่งได้สักกำ
วันนี้เอาเตี้ย
วันนี้เอาเตี่ยว่ะโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ชมคลิปจนจบคลิปนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวปีนี้เขาจะลุยปีนี้เขาจะลุยกันโอเคนะครับยังไงก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ